ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Exa Game C นะครับ วันนี้ผมจะมาลง rank solo นะครับ เล่น marja roam นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น marja roam ให้ทุกคนดูนะครับ กดเลยนะครับ อ้าว เข้าทางด้วยบอกเลย support ด้วย บอกเลยครับ marja roam ตัวนี้ดุแน่ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยครับ นี่เราไปแป้นกระโดดดีกว่า ดึงไปเลย บอกโคตรไวมาก อัพมันอัพ patch มาดีมากเลยนะ นี่ออกของโลมโอ้ยฝั่งนู้นมันไม่ใช่ลิง ผมจำผิดนี่นะ เออ ออก ออก slow ไอ้นี่ความเสียหายก็ได้จะได้แรงๆ มา มาดิ โอ้โห อุ้ยเจ็บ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  มาดิครับ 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 อืม ครึ่งหลอดไป มาดิ มาอุ้ยอุ้ยดูดิ มันจะตาย จะตาย จะตาย จบล่าง ป่าจบ ป่าจบบน ป่าจบบน เทล เทล อ้าว เพื่อนไม่อยู่แล้วนะ เพื่อน อ๋อ ยังอยู่เหรอ เพื่อนครึ่งหลอด เพื่อนครึ่งหลอด อ้าว เทลจะตาย มาดิ เอ๊ะ เด็กต้า เด็กต้าอยู่ไหนวะ อ๋อ เหี้ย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  ชิบหายแล้วกูแล้วเพื่อน โอ้โห โอ้โห มาด้วยมูล่ะเหี้ยแล้ว ตาย กูตายเลย โอ้โห หายาต้องลงไปเคลียร์กลางกับเมดด้วยเหรอ เมดไปคนเดียวไม่ได้เลย ดูดู โอ้ แทนที่จะ skill สองไปก่อนเมื่อกี้ ก็ตายแล้วนั่นไง โอ้ย โง่จริง โง่จริง ตายเลย สุดยอด สุดยอดมาก อันนี้มูรามันเล่นต่อด้วย มันมี stack เก็บ อืม เฮ้ย ปล่อยอะไรของกูเนี่ย ลิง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 เข้าแล้ว ลิงเข้าแล้ว เอาดิ ตามเพื่อนหน่อย สวยครับ สวย สวยงามมาก สวยงาม มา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  มารวมมังกร รวมมังกร เปิดมังกรเลยเพื่อน เออ ช่วยช่วย ระวังเทล ระวังเทล เฮ้ย ระวังไอ้นี่ เออ อีนั่นแหละ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ โอ้ เออ สวยครับ สวยงามมาก มาดิ เราเลยเจอตัวโหดอะ เข้ามา เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอกลางๆเกมนะมึง เดี๋ยวให้มีนะ บูสติ๊กอะ มึงโดนแน่ บอกเลยโคตรแรง จะบอกให้ แรงมาก เฮ้ยเฮ้ยกลาง เฮ้ย เล่นกลางได้เปล่า เล่นกลางได้เปล่า อ๋อ เล่นไม่ได้ มันยังไม่ตีเลสเลย ไป ไป ไปเคลียร์เคลียร์เลสได้ป่าวะ ลองดูดิ ไปได้ไหม มาดิ มาดิ โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ มันมา มันมา เอาไอ้นี่แม่งดิ เอาแม่งดิ โอ้วิ่งโคตรเร็วเลย อ้าว ได้แล้ว สโล ออกกันซีซีเลยดีกว่า เอาดิเล่นดิเล่นดิ เล่นได้เนี่ย มันไปเล่นไป โอ้ ไม่ถึงว่ะ เอาข้างล่าง ก็ดูดีมันไม่เอาออฟดีๆมา มันเอาอะไรเอาโลกมามันบ้าหรือเปล่า มันก็ออฟได้อยู่แหละ แต่มันสู้ไม่ได้ไง มันสู้เมลี่ไม่ได้ ไปเวทเลสเขาด้วย เอา แล้วใครดูป้อมบนนะน่ะโอ้โหอยู่กันสองตัวมันยังเวทเลสกันยังไม่เสร็จเลย เอาเอามูราดเอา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 มูราด อ้าวเสร็จแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมเอ้า อีกูต้องซับไปออกไอ้เหี้ยแรดเออกูตายกูตายแน่ กูตายแน่กูตายแล้วเออ โอ้โหแรด แรดอะแรดทำกฎของซับไม่ออกเลยนั่นไงป้อมบนเสียจริงด้วย เอาดิไฮยาเตะ เอามัน ตายไหม เอาไม่ตายก็โง่แล้ว โอ้โห มันตีกันยังไงวะน่าอยู่กันตั้งสองคน ไม่เข้าใจมันจริงๆมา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 ดิเอาเปล่าจะเอาเปล่า เดี๋ยวมาดิมาดิเฮ้ยล่าง กำลังไปเพื่อนกำลังไปกำลังไปรอแป๊บรอแป๊บนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว โอ้ยแล้วจะตายแล้วเสร็จกูแน่ โอ้ยเยอะเยอะไม่ใช่ได้นี่หว่า เดี๋ยว ใจเย็นๆนะ โอ้ยเพื่อนเฮ้ยลิงลงมาช่วยแล้ว โอ้ย ลิงโซโล่เมลี่ได้ว่ะ เฮ้ยมันจะตายมันจะตาย อืมโดนโดนนิดนึง เอาดิเอาดิหายาหายาเข้าไปหายา เข้าไปใส่มันโอ้โหฮายาเตะตาย เฮ้ยถอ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 ย ไอ้นี่มันเด้งเลือดเด้งเลือด เอาดิเอายังไงอุ้ยเยอะว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสโล อุ้ยเด้งโดน ลิงยังเล่นล่างทำอะไรไม่ได้ว่ะ อืม รอก่อนมึงรอกูก่อนเถอะ เราก็ได้บุกสติ๊กนะมึงโดนกูแน่พวกมึงอ่ะบอกเลย เฮ้ย เอาเอาแม่งดิเอาแม่งดิกำลังไป โอ้เยอะนะเนี่ยโลก เออโห เยอะจัดไม่เอาแล้วถอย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  ถอยเลยถอยเลย เจ้าไงเนี่ยโอ้โหเอาไม่ได้มันมีมูลาดด้วย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดิ้งอุ้ยอุ้ยมูลาดจะตาย เฮ้ยน่าเล่นว่ะ เฮ้ยอยากเล่นอ่ะเอาเอาเอาเลยไหมเอาเลยเปี้ยง เอามันอุ้ยแตกเอาสโลเปี้ยงโอ้โหเจ็บสองครับ โอ้โหเก่งเกินก็ไม่อยากจะโม้อะไรหรอกนะ ตะเกียตะเกียโคตรโหดอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมแรงไหมผมบอกเลยโคตรแรงนะมาจ้าเนี่ย เมื่อก่อนที่แรกอะผมเล่นตาแรกใช่ไหมครั้งแรกผมได้ลองเล่นครั้งแรกอะแรงที่หายเลย เฮ้ยเอามาดิมันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเข้าเข้าเข้าได้เลยได้เลยได้ แตก โอ้โหได้ยันป้อมมาครับ ดุเกิน เฮ้ยเฮ้ย มามาเว้ยฟ้ามามามาเร็วมาโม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  มันติดสแต็กแล้วนะ โอ้ยมันได้บูเอ้ยเอ้ยผมได้ผมได้ อ้าวชนะแน่บอกเลย บอกเลยใกล้ได้บูสติ๊กแล้วด้วยเดี๋ยวรู้กัน มาดีแล้วจะเอาเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ฮายาโอ้ยฮายาโดนปาด โอ้โหเอาดิแล้วมาดิโอ้ต่อยอะไรต่อยเอาดิเอาดิ หนืดอะบอกเลยโคตรหนืด มาหน่อยมาหน่อยมารวมหน่อยเยอะเยอะเร็วเร็ว เอาดิ ไปอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืมโดนได้คาป้อมเลย เพื่อนมาช้าเอาดิลิงไปช็อตนี้ช็อตจารึกประวัติศาสตร์ลิงลิงลิงเยอะลิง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 ไอ้ลิงจะตายลิงจะตาย อุ้ยดูโอ้โห เอาดิเอาดิฮายาตีบนได้ไหมฮายาเตะตีบนเลย ได้ปะวะ โอ้ยสามสามสองเฮ้ยตีได้ได้ สวยเฮ้ย มามามาตีบูดีกว่าจังหวะนี้ต้องเล่นแล้วมามา อุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ยเยอะเยอะเยอะเฮ้ยได้เอ้ยได้ได้ได้เอาดิเอาดิ ไม่จะตายตายสวยอุ้ยตายไปวะโอ้ยใบสี่ใบสี่โอ้โหให้สิอันที่เขาสวยโอ้โหหมดตี้ครับหมดตี้โอ้โห ยกตี้ยกตี้นี่มันดุจริงๆ ก็มาจ้าเปิดสวยอะครับเมื่อกี้ เข้าไปใบสี่ตัวแล้วฮายาเตะอันติไม่มีใครมาขัดฮายาเตะเลยลำ ลำสบายอะนะ ไปเล่นกันได้นะครับมาจ้าโลมโหดมากผมบอกเลย จบเลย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  โคตรโหดโคตรโคตรโหดจะบอกเลย อ่ามาดูกันใครจะได้ เอ็ม วี พี แต่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ผมหรอก มันจบเกมไวไป ไวเกิน บางที ใครนะ ใครโอ้ผมได้อันดับที่สามอุ้ยสองดาว บ้า โอ้คิกซี่ โอเคครับถ้าเพื่อนๆ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้